บทว่ามึงเป็นใครหนึ่งตำแหน่งหน้าที่การงานมึงเป็นข้าราชการมึงเป็นหน่วยงานของรัฐ
เอออืม
เสื่อมเสียเกียรติยศ สองเรื่องศีลธรรมสามมันเป็นเรื่องของสถาบันครอบครัว
คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับมีการพูดคุยกับคุณบอยครับซึ่งคุณบอยนะครับเป็นหนุ่มบุรุษพยาบาล ซึ่งไปร้องกับทางคุณกันจอมพลังหลังเขาจับได้ว่าเมียของเขาเนี่ยซึ่งเป็นพยาบาลอายุ 28 ปี แอบไปนอกใจคบชู้กับข้าราชการชายคนหนึ่งครับซึ่งเป็นระดับผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโดยคุณบอยนะครับสามีเล่าให้ฟังว่าอยู่กินกับภรรยาคนนี้มีลูกด้วยกัน1คนอายุ4ขวบครับโดยทั้งคู่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันแต่มีการผูกข้อไม้ข้อมือมีภาพมั่นหมายที่ผ่านมาก็อยู่ด้วยกันตามปกติจนมาช่วงปลายปีที่แล้วเมียนั้นเปลี่ยนไปบางทีก็ไม่อยากกลับบ้านติดต่อไม่ได้ถามไปก็เฉยๆไปเรื่อยจนสุดท้ายก็มีคืนหนึ่งครับที่ภรรยากลับมาบ้านดึกๆเราก็แอบเช็คโทรศัพท์ภรรยาสุดท้ายนะครับไปเจอรูปผู้ชายคนหนึ่งที่ภรรยาถ่ายเอาไว้ในมือถือสภาพเปลือยกายพอไปเช็คไลน์ก็ไปเจอไลน์ของผู้ชายคนหนึ่งครับคุยกันแปลกๆเราอดรนทนไม่ไหวต้องปลุกเขาขึ้นมากลางดึกเพื่อถามเขาก็ตอบแค่ว่าก็แค่ซื้อกินจะอะไรกันนักกันหนาบอยเล่าต่อไปว่ามีการไล่ซักถามจนเขายอมรับว่าไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผอ.โรงพยาบาลแต่ก็ไม่ใช่คนในรูปไปมีสัมพันธ์กับเขามาเพราะภรรยาบอกว่าชื่นชอบเหลือเกินกับการมีสัมพันธ์แบบรุนแรงใช้โซ่แส้กุญแจมือเคยบอกสามีไปแล้วแต่สามีตอบสนองให้ไม่ได้คุณบอยบอกด้วยนะครับว่าเขานั้นพยายามขอร้องเต็มที่งอให้เมียกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเป็นแม่ของลูกแต่เมียกลับลังเลหลังทราบความจริงชายคนดังกล่าวไม่เคยติดต่อเจรจากับผอ.โรงพยาบาลเลยชายคนดังกล่าวยังบอกอีกว่าทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กันแบบรุนแรงมีการใช้โซ่แส้กุญแจมือและน้ำตาเทียนทำให้เมียมักมีบาดแผลตามตัวชุดพยาบาลก็เคยเปื้อนน้ำตาเทียนโดยเมียยอมรับว่าชื่นชอบการมีเพศสัมพันธ์แบบนี้ขอให้ตนทำแบบเดียวกันเพื่อจะได้ปรับตัวได้ตนอยากขอให้เมียเลิกไปมีสัมพันธ์กับผอ.โรงพยาบาลตนพร้อมจะปรับเรื่องบนเตียงให้ซึ่งเมียก็บอกนะครับว่ารักตนและลูกแต่ชื่นชอบผอ.โรงพยาบาลในเรื่องของเซ็กในขณะที่ภรรยาไม่เคยให้ตนได้แตะเนื้อต้องตัวเลยโดยให้เหตุผลต่างๆนานากล่าวหาตนว่าไม่เหมาะสมกับเขาทั้งที่ตนทำแต่งานไม่เคยยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเหล้าบุหรี่ไม่เคยเลยชายคนดังกล่าวยอมรับอีกว่าตามขอคืนดีกับเมียถึงขั้นกราบเท้าแต่เมียกลับบอกว่าเธอดีเกินไปขอให้ตนไปเป็นพ่อของลูกและขอแยกทางกันซึ่งปัจจุบันเมียก็ไปไปมามาไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวทั่วไปตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่เคยฝากฝังเพื่อนร่วมงานให้ช่วยดูแลลูกแทนหากตนเสียชีวิตไปที่ผ่านมาเมียของตน มักออกตัวปกป้องชู้โดยไม่เคยห่วงความรู้สึกของตนและลูกวัย4 ขวบเลยตนอยากบอกถึงผอ.โรงพยาบาลว่าทำงานมาถึงระดับนี้ควรมีจิตสำนึกทำให้ครอบครัวคนอื่นเดือดร้อนตอนนี้ตนอยากทวงศักดิ์ศรีแม้แต่การก้มกราบเท้าก็ทำแต่เมียกลับไม่เห็นค่าขณะเดียวกันครับคุณเอฝ่ายภรรยานะครับก็มีการโฟนอินเข้ามาชี้แจงนะครับว่ามีปัญหาระหองระแหงกับสามีมานานแล้วแต่ตกลงกันว่าจะแยกกันอยู่แต่เขายังมีกุญแจบ้านเขาก็ยังเข้ามาอยู่อาศัยในบ้านเดียวกันอยู่เราเองก็ยังลังเลอยากจะมีคนใหม่แต่อยากจะย้อนกลับมาอยู่กับคุณบอยเพราะเขาเป็นพ่อของลูกเราเองก็อยากจะรักษาครอบครัวเอาไว้แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะเลิกกับเขาแล้วสิ่งที่เราไม่ชอบในพฤติกรรมของอดีตสามีคือเขามีอารมณ์รุนแรงเวลามีปัญหากันเนี่ยชอบทำลายข้าวของของในบ้านพังไปหลายอย่างเราไม่อยากจะทนแล้วยอมรับว่าไปคบหากับผอ.จริงเขาไม่รู้เรื่องนี้เลยว่าเรามีสามีเรามีลูกอยู่แล้วเราบอกไปแค่ว่าเราเลิกกับสามีไปแล้วซึ่งก็เลิกกันจริงๆแต่เราก็ยังลังเลบางครั้งก็อยากจะกลับไปตอนไปคบกับผอ.เป็นตอนที่เราบอกเลิกคุณบอยไปแล้วแต่ตัวคุณบอยไม่ยอมรับคุณบอยยังมาตามง้อขอคืนดีซึ่งเราให้สถานะคุณบอยแค่เพื่อนความสัมพันธ์ลึกซึ้งไม่ได้มีกับคุณบอยอีกเลยอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็แยกกันนอนซึ่งการที่เราไปคบกับผอ.ทางผอ.ไม่รู้เรื่องเลยว่าเราเคยมีสามีมีลูกมาแล้วเขาไม่ได้ผิดอะไรซึ่งทางพี่หนุ่มกรรชัยเมื่อได้ยินคำพูดนี้ก็ถึงกับสตันไปเลย
คือถ้าย้อนมาหาตัวหนูอะหนูไม่ได้กังวลแต่ว่าในส่วนของบุคคลที่สามอะก็คือเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยค่ะเขาแบบ คือคนไม่รู้เนาะเขาก็ย่อมไม่ได้ผิดอะไร
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวทางท่านผู้
ขณะที่ทางทนายไพศาลครับก็ชี้ว่าเมื่อสองฝ่ายไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันทำให้เขาไม่สามารถฟ้องชู้ได้แต่สามารถเอาผิดวินัยข้าราชการถึงขั้นให้ออกจากราชการได้แต่เป็นหน้าที่ของคุณบอยที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าภรรยาแอบไปคบไปมีสัมพันธ์กับชายอื่นในขณะที่ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ส่วนในเรื่องของลูกถ้าไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรลูกจะเป็นสิทธิ์โดยชอบของแม่ซึ่งเรื่องนี้จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าชายที่เป็นมือที่3เขารู้หรือไม่ว่าผู้หญิงยังใช้ชีวิตแบบผัวเมียกันอยู่ถ้ารู้ทั้งรู้แล้วยังทำก็ถือว่ามีความผิดแน่นอนแต่ถ้าไม่รู้ก็ถือว่าไม่ผิดขณะเดียวกันครับหลังจบรายการนะครับทางเพจอีซอขยี้ข่าว3เนี่ยก็ออกมาเปิดตัวผอ.เทียนไขครับขวัญใจสาวขี้เหงาพร้อมกับระบุว่าโซ่แซ่เทียนไขจัดจุกๆสาวไหนอยากแอบมีสามีมาสนุกติดต่อท่านผอ.โรงพยาบาลพร้อมบอกด้วยนะครับว่าเรื่องรสนิยมผู้ชายคนนี้ไม่ผิดนะคะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันสิ่งที่เขาผิดคือรู้ว่าผู้หญิงมีสามีมีลูกแล้วแต่ยังเอาภรรยาคนอื่นไปมีอะไรกันที่ลับๆโดยที่สามีเขาไม่รับรู้ถูกสวมเขาส่วนผู้หญิงถึงจะชั่วแต่ซ้อขอเลือกที่จะไม่เปิดค่ะเพราะผลกระทบจะไปตกอยู่กับเด็กได้สงสารลูกเขานะคะอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมหลังจบรายการโหนกระแสนะครับทางด้านของคุณกันจอมพลังนะครับก็มีการพาคุณเอ ซึ่งเป็นบุรุษพยาบาลเนี่ยไปร้องทุกข์ที่กระทรวงสาธารณสุขครับกรณีถูกภรรยาซึ่งเป็นพยาบาลทิ้งลูกทิ้งผัวและก็แอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยอ้างว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งโดยมาร้องเรียนที่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและตรวจสอบจริยธรรมของผู้อำนวยการคนดังกล่าวซึ่งทางด้านของนายกองตรีนะครับธนกิจจิตอารีรัตน์ครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวว่าผู้เสียหายมายื่นเรื่องที่กระทรวงเรื่องเกี่ยวกับศักดิ์ศรีความเป็นสามีเนื่องจากว่าภรรยาตนเองลักลอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลระหว่างที่ยังใช้ชีวิตฉันสามีภรรยากับผู้ร้องซึ่งสอบถามทราบว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสแต่อยู่กินกันโดยพฤตินัยมีลูกด้วยกันในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีการตรวจสอบในส่วนของผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่ถูกอ้างถึงเนื่องจากเป็นบุคลากรในสังกัดกระทรวงนายกองตรีธนกิจนะครับกล่าวอีกว่าเบื้องต้นทางด้านของปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีข้อสั่งการให้นายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดออกคำสั่งย้ายผู้อำนวยการคนดังกล่าวมาช่วยราชการภายในจังหวัดครับโดยในวันที่ 21 มิถุนายนตนก็จะมีการเรียกผอ.ท่านนั้นเข้ามาสอบถามข้อเท็จจริงด้วยแต่ในเบื้องต้นทราบว่าทั้งคู่รู้จักกันในงานสัมมนาเมื่อเดือนสิงหาคมปี 66 นะครับมีการพูดคุยสอบถามฝ่ายหญิงแจ้งว่าโสดไม่มีความสัมพันธ์กับสามีตนเองแล้วส่วนทางฝ่ายผอ.ก็อยู่ในสถานะโสดเช่นกันไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสส่วนจะมีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอยู่หรือไม่ก็ต้องตรวจสอบซึ่งเป็นข้อมูลที่ปกปิดไม่ได้ทั้งนี้ครับนายกองตรีธนกิจยังกล่าวอีกนะครับว่าเราได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงว่ามีความผิดเรื่องของจรรยาบรรณหรือไม่โดยเฉพาะตัวเองเป็นถึงระดับบริหารระดับของในส่วนของการบริหารด้านสาธารณสุขปฐมภูมิโดยจะใช้เวลาในการสอบข้อเท็จจริงราว2สัปดาห์ซึ่งก็จะรู้ผลนะครับและก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนายกองตรีกล่าวอีกนะครับว่าในส่วนของการลงโทษนั้นต้องดูในการประเมินระดับความผิดครับซึ่งการลงโทษก็มีตั้งแต่ภาคทัณฑ์ตักเตือนตัดเงินเดือนปลดออกไล่ออกซึ่งขึ้นอยู่กับความเสียหายความร้ายแรงของความผิดหากปรากฏชัดหากเป็นสามีภรรยาจดทะเบียนสมรสกันแล้วรู้อยู่แล้วว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วยังไปยุ่งอีกก็เป็นความผิดวินัยร้ายแรงมีโทษสูงคือปลดออกไล่ออกเมื่อถูกไล่ออกก็จะไม่ได้สิทธิ์รับบำเหน็จบำนาญข้าราชการยังมีสิทธิ์ในการอุทธรณ์คำสั่งได้ขณะที่นายเอนะครับซึ่งเป็นบุรุษพยาบาลก็กล่าวว่าตนไม่กังวลว่าจะถูกฟ้องกลับเพราะตนมีหลักฐานเป็นแชทว่าตนกับภรรยาคุยกันอย่างไรเมื่อไหร่ส่วนที่เขาคุยกับผอ.ก็ชัดเจนว่าเมื่อไหร่ก็ขอให้ออกมาเปิดเผยมาบอกว่าลบทิ้งไม่มีหลักฐานพูดปากเปล่าก็ไม่ใช่ทั้งนี้ตนคบกันมา5ปีแล้วบอกว่าแยกกันไปเติบโตเขากล่าวก่อนที่จะเริ่มมีความสัมพันธ์กับผอ.ที่ตนเองจับได้แต่ไทม์ไลน์ที่เขาคุยกันนั้นคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วที่บอกว่าเลิกแล้วตนตอแยนั้นไม่ใช่เพราะตนมีหลักฐานการอยู่บ้านซักผ้าอยู่กับภรรยา กับวันที่ตนจับได้ว่ามีแชทผอ.ตนก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่กับภรรยาที่บอกว่าเลิกกันแล้วและมีกุญแจเข้าบ้านเรื่องนี้หากคนเลิกกันแล้วก็ต้องไม่มีกุญแจต้องบอกที่บ้านว่าแยกกันอยู่แล้วแต่นี่ที่บ้านเขาก็ยังรับรู้ว่าคนอยู่บ้านและใช้ชีวิตกันปกติสามีภรรยาบ้านหลังนั้นก็ยังเป็นชื่อของตนและยังมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาซึ่งตนมีคลิปการใช้ชีวิตประจำวันกับภรรยาเพราะตนคิดแล้วว่าเขาต้องตอบแบบนี้ก็เลยเก็บหลักฐานทุกอย่างมีรูปมีวันที่ขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวถามว่าฝ่ายหญิงเป็นพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่นายกองตรีธนกิจก็กล่าวว่าเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนรู้จักกันขณะที่สัมมนาถามว่าผู้เสียหายจะมีการไปร้องต้นสังกัดของฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาเมื่อถามว่าผู้เสียหายจะมีการไปร้องต้นสังกัดของฝ่ายหญิงที่เป็นพยาบาลหรือไม่ทางด้านของคุณกันจอมพลังก็กล่าวว่ายังแต่ตอนนี้ดำเนินการในส่วนของผอ.ก่อนหาข้อเท็จจริงในส่วนนี้ก่อนส่วนของพยาบาลนั้นทางฝ่ายสามีอยากให้หาข้อเท็จจริงในส่วนของผอ.ก่อนส่วนฝ่ายหญิงก็ต่างฝ่ายต่างแยกกันอยู่หากปัญหามันจบกันได้ด้วยดีส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีเพราะทั้งคู่มีลูกด้วยกันหากฝ่ายดำเนินการกับทางภรรยาก็เกรงว่าลูกจะได้รับผลกระทบด้วย